คนใกล้ตาย ถ้านึกถึงแต่กรรมดีจะได้ไปสวรรค์จริงหรือ คนไทยได้ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาแต่โบราณว่า เมื่อเห็นคนที่ตนรัก เช่น พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ทำท่าจะสิ้นลมแน่แล้ว คนที่เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด ก็จะรีบหาดอกไม้ธูปเทียนมาใส่ไว้ในมือ พยายามให้ท่านพนมมือ แล้วกระซิบข้างหู บอกเตือนสติให้ท่านนึกถึงบุญกุศลคุณความดีที่เคยสร้างมา และพยายามให้ภาวนาคำว่า อรหังหรือพุทโธเป็นต้น ทั้งนี้ก็เพื่อบอกทางไปสู่สุคติ และพยายามที่จะให้ท่านนึกถึงแต่กรรมดีที่เคยทำมา ในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่า ในวาระสุดท้ายของอารมณ์ของคนที่ใกล้จะตาย จะมีนิมิตปรากฏทางมโนทวารสามอย่างดังนี้คือ กรรมารมณ์ เคยทำกรรมอะไรไว้มาเป็นประจำ ทั้งดีและไม่ดี จิตจะยึดเหนี่ยวนึกเอาสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ หรือเรียกว่าอาสันนกรรม หรือกรรมที่จวนเจียนใกล้ตาย ให้ผลก็ได้ ภาษาพระท่านเรียกว่า วิถีจิตตอนนี้ว่า มรณาสันนชวนะ คือกระแสจิตที่แล่นไปสู่ความตาย 2. กรรมนิมิตตารมณ์ เมื่อจิตไปยึดเกาะกรรมใดมาเป็นอารมณ์แล้ว จะเกิดนิมิตหรือภาพเกี่ยวกับกรรมนั้นให้เห็นทางมโนทวารในลำดับต่อมา เช่น คนเคยฆ่าคน ฆ่าสัตว์ หรือทรมานสัตว์ ภาพเหล่านั้นจะปรากฏ หรืออาจจะเห็น หรือสัตว์ที่ถูกฆ่าเหล่านั้นมาทวงเอาชีวิต ส่วนกรรมดีเช่น เคยทำบุญให้ทานรักษาศีล หรือฟังธรรมเป็นต้น ภาพเหล่านั้นจะปรากฏมาทำให้จิตใจแช่มชื่นเบิกบานแจ่มใส พร้อมยินดีที่จะไป 3. คตินิมิตตารมณ์ ลำดับจิตขั้นตอนนี้จะเห็นคติคือภพหรือภูมิที่จะไปเกิด ว่าจะไปเกิดในที่สุคติหรือทุคติ อาจจะเห็นเป็นรูปวิมาน เป็นนรก เป็นเหว เป็นไฟนรก ผู้ที่เคยอยู่ใกล้ชิดคนตาย อาจจะเคยเห็นอาการของคนใกล้ตายแตกต่างกัน ตามอารมณ์ที่ปรากฏแก่จิต บางคนตายด้วยความทุกข์ทรมาน บางคนตายด้วยอาการสงบใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ทั้งสามนี้จะเกิดทางในมโนทวารคือเฉพาะทางใจผู้ที่ใกล้จะตายเท่านั้น หากจิตยึดติดกับกรรมดี ท่านก็จะได้ไปสวรรค์ตามบุญของท่านที่ได้ทำมา แต่ถ้าจิตยึดเกาะกรรมชั่ว ท่านก็จะตกนรก ชดใช้กรรมที่ได้กระทำมา หรือนึกห่วงอะไรในชีวิต จิตของท่านก็จะไปเฝ้าอยู่กับสิ่งนั้น ในสมัยพุทธกาล มีอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่า ธรรมิกอุบาสก เมื่อป่วยหนักจวนจะตาย ก็ให้ลูกๆนิมนต์พระมาสวดให้ฟัง พอมาถึงนั่งล้อมเตียงเขาก็ถามว่า ท่านจะฟังพระสูตรไหน ธรรมิกอุบาสกก็บอกว่าผมต้องการฟังสติปัฏฐาน พระก็สวดให้ฟัง อุบาสกก็ฟังอย่างตั้งใจ พอเคลิ้มไปมีภาพเทวดามาปรากฏแก่ตนในขณะนั้นว่า มีเทวดาเอารถจากสวรรค์6ชั้นมารับ พอฟังธรรมแล้ว ในที่สุดอุบาสกคนนี้ก็ตาย และได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตเพราะทำความดีมาตลอด และอีกหนึ่งเรื่องก็คือ เรื่องของนางมัลลิกา ซึ่งเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลในสมัยพุทธกาล นางทรงทำความดีมาก แต่เวลาจวนจะสิ้นพระชนม์ ไม่ทรงคิดถึงความดี ไปคิดถึงความชั่วเพียงนิดเดียวที่เคยได้โกหกพระสวามีไว้ เมื่อจวนจะสิ้นพระชนม์ พระนางมัลลิกา แม้จะเป็นผู้อุปการะต่อพระพุทธเจ้าและอรหันต์เป็นอันมาก อีกทั้งบำรุงพระศาสนามามากก็ตาม แต่เมื่อใกล้จะดับสูญ จิตกลับไปคิดถึงเรื่องอกุศลที่พระองค์ทรงทำไว้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น พอนางสิ้นพระชนม์ นางก็ได้ไปตกนรกทันที เมื่อพระมเหสีสิ้นพระชนม์ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เสด็จเข้าไปเพื่อจะทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ขณะนี้พระนางมัลลิกาไปเกิดที่ไหน พระพุทธเจ้าทรงทราบว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงรักพระมเหสีมาก หากตอบไปว่าขณะนี้พระนางอยู่ในนรก พระเจ้าปเสนทิโกศลก็จะเลิกนับถือศาสนาพุทธ และเกรงว่าจะล้างพระพุทธศาสนาจนหมดไปจากแคว้นของพระองค์ พระพุทธองค์ทรงบันดาลพระทัยให้พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสนทนาเรื่องอื่นเสีย จนทรงลืมไปที่จะทูลถามเรื่องพระมเหสี เพราะมัวคุยเรื่องอื่น แล้วก็เสด็จกลับวังโดยมิได้ทูลถามเรื่องนี้ เป็นอย่างนี้จนครบ7วัน ครั้นเมื่อเลย7วันไปแล้ว วิบากกรรมไม่ดีที่พระนางมัลลิกาทำไว้ก็หมดไป พระนางก็พ้นจากนรกไปเกิดในสวรรค์ เพราะอกุศลที่ทำไว้ไม่มาก พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงนึกถึงเรื่องพระมเหสีได้ ก็ได้เสด็จไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระนางไปเกิดที่ไหน ตอนนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงดลบันดาลพระทัยแล้ว จึงตรัสตอบโดยตรงว่า ขณะนี้พระนางทรงอุบัติบนสวรรค์แล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลเมื่อทรงได้ฟังแล้วจึงรู้สึกโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง และมีจิตใจมั่นคงฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น พอจะสรุปในเรื่องของจิตของคนใกล้ตายว่า ทางที่ดีที่สุดเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เราต้องเร่งทำความดี หมั่นทำบุญกุศลโดยการสวดมนต์ นึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง สมาทานศีลทุกเช้าและก่อนนอน หมั่นสร้างกุศลอยู่เสมอตามโอกาส ตามกำลังเท่าที่จะทำได้ ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเราทุกคนต้องเตรียมพร้อมที่จะตายแบบมีสติเพื่อที่จะไปสู่สุคติ